กรุงไทย tmb ธนชาติขึ้นดอกเบี้ยนายพยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าเพื่อให้สอดคล้องกับการที่คณะกรรมการนโยบายการเงินมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และได้ทยอยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สอดคล้องกับแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและเงินเฟ้อของประเทศนั้นธนาคารจึงจำเป็นต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อให้สะท้อนทิศทางอัตราดอกเบี้ยในประเทศและต้นทุนการเงินในระบบที่เพิ่มสูงขึ้นโดยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเพื่อส่งเสริมการออมสำหรับดอกเบี้ยเงินกู้ปรับขึ้นดังนี้ ดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดี เอ็ม แอล อาร์ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็น หกจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีปรับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทวงเงินเบิกเกินบัญชี เอ็ม โอ อาร์ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็น หกจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้รายย่อย เอ็ม อาร์ อาร์ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็น หกจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ด้านนายปิติตันทเกษมประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารทหารไทยธนชาติหรือ tmb ธนชาติ ttb กล่าวว่าธนาคารปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งถือเป็นการปรับขึ้นที่น้อยกว่าดอกเบี้ยนโยบายเพื่อดูแลลูกค้าสินเชื่อทุกกลุ่มอย่างทั่วถึงสำหรับกลุ่มลูกค้าธุรกิจธนาคารได้ออกอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงลูกค้าชั้นดี ที แอล อาร์ Prime Lending Rate ด้วยอัตราดอกเบี้ยเงินกู้พิเศษ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีส่วนดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ ttb Up and Up ยี่สิบสี่ เดือนปรับอัตราดอกเบี้ยขั้นสูงสุดจาก สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็น สามจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีและบัญชี ttb มีเซฟเงินฝากดิจิทัลปรับดอกเบี้ยรวมโบนัสขึ้นจาก หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ขอบคุณข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์